ครับผมเข้าสู่คลิปที่สองนะครับของหัวข้อสงครามเย็นนะในคลิปนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรไงฮะอุดมการณ์ทางด้านการเมืองนะครับผมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าการใช้นโยบายอะไรต่างๆนะครับของทั้งฝ่ายของ สหรัฐอเมริกาและก็ฝ่ายของโซเวียตนะฮะในการ propaganda อ่าหลายๆประเทศหลายๆผู้นำนะฮะให้เข้ามาอยู่ในฝ่ายของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าการ ใช้อำนาจเผด็จการทางด้านทหารนะฮะเข้าไปควบคุมนะฮะก็ จะเข้ามาดูกันนะ โอเคฮะต่อจากของสตาลินเมื่อกี้ที่พูดในเรื่องของอุดมการณ์ทางด้านการเมืองและก็การแทรกแซงทางด้านการทหารนะครับผมเรามาดูในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะแน่นอนครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องต้องเดินด้วยเศรษฐกิจเดินด้วยการค้าเดินด้วยระบบทุนนิยมคุณจะปฏิเสธไม่ได้นะครับผมอ่ะ อย่างเช่นในหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะเกิด five year plan นะฮะแผนพัฒนาเศรษฐกิจห้าปีนะฮะนำโดยโจเซฟสตาลินนะครับผมโดยให้ความสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับผมเพื่อในการเตรียมตัวในการทำสงครามนะครับผมไอ้ five year plan เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับบริบท ประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกเช่นกันนะฮะเกี่ยวข้องกับ ยุคของปรีดีพนมยงค์นะฮะสมุดปกเหลืองนะครับผมซึ่งเราน่าจะได้เรียนกับอาจารย์เปิ้ลเนาะมันก็จะสอดคล้องกันว่าเฮ้ยหลายๆกลุ่มก็มองว่าสมุดปกเหลืองของปรีดีพนมยงค์ฮะที่จะนำการปฏิรูปเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะมันคล้ายกับ five year plan นะฮะของสตาลินอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะเข้าไปกันนะฮะ อ่ะนอกจากนี้ครับอันนี้เป็นถือว่าเป็น proxy war แห่งแรกนะฮะที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือสงครามกลางเมืองในกรีซหรือว่า Civil War นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับกรีซถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในแถบ คาบสมุทรบอลข่านใช่ปะครับผม ตั้งอยู่ใกล้ๆกับแถบของสหภาพโซเวียตก็คือกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์กับ ฝั่งของยุโรปตะวันตกก็คือใกล้กับประเทศที่เป็นพวกสัมพันธมิตรอังกฤษฝรั่งเศสเอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ภายในการเมืองของประเทศกรีซก็เกิดการขัดแย้งนะฮะระหว่างรัฐบาลกรีกกับกองทัพประชาธิปไตยกรีกนะครับผม สีฟ้าคือประชาธิปไตยนะฮะอันนี้ในสไลด์นะสีแดงคือคอมมิวนิสต์นะครับผมโดยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะฮะก็สนับสนุนรัฐบาลนะครับผมในขณะเดียวกันโซเวียตฮะก็สนับสนุนกองทัพประชาธิปไตยกรีกนะฮะเพื่อปลดแอกนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็น proxy war ที่เกิดขึ้นนะครับผมโดยหลังจากเหตุการณ์ความคุกรุ่นทางด้านการเมืองในกรีซเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เลยเกิดแผนการต่างๆนะฮะในการให้การสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจในยุโรปเกิดขึ้นครับผม เช่น แผนการลัทธิแผนการทรูแมนนะครับผมหลักหลักการทรูแมนนะครับผมเป็นอันนี้นั่นเองนะฮะ หลักการ Truman หรือว่า Truman Doctrine นะครับผมโดยประธานาธิบดี Harry S. Truman นะฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะเป็นการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาโดยสนับสนุนกรีซและตุรกีเพื่อปลดแอกออกจากสหภาพโซเวียตณขณะนั้นเป็นในรูปแบบของความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจและการทหารนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้สองประเทศนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตอาจารย์ไม่ขอนะครับผมโดยประมาณนี้นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือการสนับสนุนเศรษฐกิจสนับสนุนทางด้านการเงินนะฮะพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่มันเคยพังโดนระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สองไปนะฮะ โดยประมาณนี้นะครับผมอ่าลองไปอ่านดูนะฮะ ประมาณนี้เช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างนะข้าพเจ้าเชื่อว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนเสรีชนที่กำลังต่อต้านความพยายามครอบงำโดยชนกลุ่มน้อยต่างๆที่ติดอาวุธหรือแรงกดดันจากภายนอกนะฮะ นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นนะฮะคือหลักการทรูแมนชัดเจนสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจของประเทศในยุโรปนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศพวกนี้ถูกแทรกแซงโดยกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะฮะ อ่าพอออก Truman Doctrine เสร็จปุ๊บฮะมันก็จะมี subset ย่อยของ Truman Doctrine ก็คือแผนการมาร์แชลนะฮะเป็นแผนงานฟื้นฟูยุโรปหรือว่า European Recovery Program นะครับผมโดยนายพลจอร์จแคทแลนด์มาร์แชลนะครับผมเพื่อช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจแก่ยุโรปตะวันตกและฟื้นฟูเศรษฐกิจแบบทุนนิยม นั่นเองเหมือนเป็นการพรอพากันดาอย่างหนึ่งนะครับอ่าพูดง่ายๆนะ โดยอันนี้ก็เป็น list รายชื่อประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือฮะส่วนใหญ่อยู่ยุโรปตะวันตกนะครับ อ่า อันนี้เป็นนะฮะ เป็นภาพนะฮะ Marshall Plan นะครับผมเราล่องเรือไปด้วยกันนะครับ The Shipper นะครับไม่ใช่ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นการ เป็น ภาพนะแผนภาพเล็กๆนะฮะให้เห็นว่าเฮ้ยเงินของแผนการมาร์แชลเนี่ยไปสนับสนุนประเทศใดมากนะครับ สูงๆก็จะเป็น ยู เค กับ France นะครับผมฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับผมได้รับสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเคจากแผนการมาร์แชลนะฮะในการฟื้นฟูยุโรปนะฮะทำให้มาร์แชลได้รับรางวัล Nobel Prize นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามนะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคภาพต่อไปฮะเป็นภาพให้เห็นถึงการแข่งขันการที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อเกิด Marshall Plan ของ สหรัฐอเมริกาขึ้นปุ๊บนะฮะโซเวียตก็ไม่น้อยหน้าฮะจะให้เขามา เฮ้ย อวดเบ่งอย่างเดียวไม่ได้ละโซเวียตก็ต้องแข่งฮะเกิดการก่อตั้งสมาคมที่ชื่อโคมินฟอร์มครับผมอ่าเพื่อให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจภายใต้แผนการที่ชื่อโมโลตอฟนะครับผม <laughs> นี่แหละฮะคือการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นนะฮะผมว่าไม่ได้ไม่ได้อเมริกาจะมาแบบอวดโชว์พราวอย่างเดียวไม่ได้โซเวียตก็มีการให้การสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าพอรัสเซียเกิดแผนการโมโลตอฟปุ๊บนะฮะอเมริกาทำไงครับ ไม่ได้ละเราก็ต้องมีการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์แอตแลนติกเหนือนะครับผม อ่าไม่ให้กองทัพของโซเวียตแล้วก็พวกกลุ่มประเทศในสแกนดิเนเวียที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามา นำกองกำลังเข้ามาโจมตีหรือว่ากดดันประเทศอื่นๆก็เลยเกิดองค์กร นาโต หรือว่าหน่วยป้องกันแอตแลนติกเหนือ North Atlantic Treaty Organization ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับผมเป็นพันธมิตรทางการทหาร นะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะ นาโต ใช่ไหมครับผมอ่า ก็ไปดูกันนะฮะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่เบลเยียมนะฮะกรุงบรัสเซลส์นะครับผม พอเกิดนาโต้ปุ๊บนะฮะเป็นภาพฮะ โซเวียตจัดตั้งสนธิสัญญาวอร์ซอแพคนะครับผมตามชื่อเมืองหลวงกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะครับผม อ่าเป็นสนธิสัญญาความร่วมมือทางทหารเช่นกันเห็นไหมนาโต้วอร์ซอเหมือนกันใช่ปะอ่ามาแชลกับโมโลตอฟก็เหมือนกันนะครับผมเป็นการแบบ ไม่น้อยหน้านะฮะที่เกิดขึ้น ก็เหมือนแบบโครงการของสปุตนิกกับอาอพอลโลนะฮะที่แข่งขันกันในเรื่องของ อาการเดินทางไปดวงจันทร์การเดินทางไปนอกอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่แหละฮะ สองอันนี้ฮะถ้าโจมตีสมาชิกรัฐใดรัฐหนึ่งถือว่าเป็นการโจมตีรัฐสมาชิกทั้งหมดนะฮะนี่ถือว่ามันเป็น แพ็กที่มันเกิดขึ้นนะฮะเป็นสงครามเย็นย่อมๆเริ่มเกิดการคุกรุ่นทางด้านการเมืองนะฮะที่มันเกิดขึ้นนะ ประมาณนี้ โอเคหมดแล้วนะครับอ่าสุดท้ายครับอาจารย์จะพูดถึงหัวข้อที่ ค่อนข้างว่าถือว่าเป็นประเด็นก็คือเรื่องของกำแพงเบอร์ลินนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกำแพงเบอร์ลินใช่ปะฮะ กรุงเบอร์ลินเนี่ยอยู่ในเยอรมันตะวันออกนะครับเมื่อสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะและเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีความสำคัญทางด้านอุตสาหกรรมนะฮะและก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เนื่องจากเยอรมันเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ตอนกลางของทวีปยุโรปใช่ปะฮะ อ่าฝั่งตะวันตกของเยอรมันก็จะเป็นยุโรปตะวันตกถ้าฝั่งตะวันออกของเยอรมันก็จะเป็นยุโรปตะวันออกนะครับผมเยอรมันจึงเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงมีการ จะสร้างกำแพงเบอร์ลินขึ้นนะฮะหลังจากเกิดความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ทางการเมืองของประชาธิปไตยกับสังคมนิยมใน พื้นที่ของเยอรมันเกิดขึ้นนะฮะเพื่อกั้นระหว่างโลกตะวัน โลกประชาธิปไตยกับโลกสังคมนิยมนะฮะเกิดวิกฤตการณ์ที่ชื่อกำแพงเบอร์ลินขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่า ระยะทางน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับผม เป็นรั้วเลยอะครับผมเป็นรั้วเราสามารถ search Google ได้นะ นะฮะเนี่ยแหละฮะ รั้วแบบนี้ฮะเป็นภาพของกำแพงเบอร์ลินถ้าอยู่ฝั่งขวาสมมุติอาจจะเป็นฝ่ายของประชาธิปไตยเออสมมุตินะฮะฝั่งขวาเป็นคอมมิวนิสต์นะครับผมฝั่งซ้ายเป็นประชาธิปไตยนะครับผม เบอร์ลินกำแพงเบอร์ลินถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นพรมแดน ระหว่างเบอร์ลินตะวันตกและตะวันออกนะครับผม เบอร์ลินตะวันตกคือทุนนิยมเบอร์ลินตะวันออกคือเป็นแบบว่าสังคมนิยมแบบฟาสซิสต์นะครับผม โดยประมาณซึ่งในแต่ละวันมันก็จะมีคนอพยพหนีค่อนข้างเยอะเหมือนกันโดยส่วนใหญ่ก็หนีจาก เบอร์ลินตะวันออกไปสู่เบอร์ลินตะวันตกเพื่อที่จะ สามารถเป็น พื้นที่ที่เขาว่าเป็น buffer zone นะครับผมในการเดินทางไปยังฝรั่งเศสไปยังอังกฤษหรือว่าไปพื้นที่อื่นๆที่เป็นประชาธิปไตยนะฮะคนจะหนีจากฝั่งคอมมิวนิสต์หนีหนีตายหนีความอดอยากนะฮะไปนะครับผม อืมแต่ก็โดนจับบางคนโดนฆ่าตายคากำแพงนะครับผมมันเป็นสัญลักษณ์ของ ความขัดแย้งระหว่างสองอุดมการณ์ทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นนะฮะอืมกำแพงนี้ถูกทำลายไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม หลังจากนั้นอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ก็เริ่ม เสื่อมถอยแล้วก็ล่มสลายลงไปนะฮะตามกาลเวลานะครับผมและก็ตามเศรษฐกิจที่มันไม่สามารถจะใช้ระบอบของสังคมนิยมในการ พัฒนาเศรษฐกิจในโลกของทุนนิยมสมัยใหม่ได้นะครับผมโดยประมาณนี้นะนี่ไงอันนี้ก็เป็นภาพนะฮะ อ่าเวสต์เบอร์ลินนะฮะก็จะไปสามารถเดินทาง ไปยังเยอรมันตะวันตกได้ซึ่งเยอรมันตะวันตกเป็นฝ่ายของสัมพันธมิตรนะครับไม่ใช่สัมพันธมิตรเป็นฝ่ายของประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้นะครับผมสามารถเดินทางได้โดยรถไฟแล้วก็เครื่องบินฮะถือว่าเป็น buffer zone ที่สำคัญเป็นข้อตกลงกัน ที่ใช้ เยอรมันตะวันเออเบอร์ลินตะวันตกฮะ เป็น พื้นที่ที่เป็น buffer zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับผมโดยประมาณนี้นะ อ่าอันนี้เป็นภาพกำแพงที่ถูกทำลายไป นะครับผมโอเคหัวข้อสงครามเย็นก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ